มาจ้าเพื่อนๆมื้อนี้อันเมนูของยายบุญรัตน์กะ ยำมาม่าใส่ตีนไก่จ้าเพื่อนๆกับ ใส่ลูกชิ้นปลาใส่หมูยอค่ะเพื่อนๆมาม่ายำมาม่าจ้า <laughs> มาเด้อแซ่บๆเหมือนกันกับยายบุญรัตน์พากินจ้าเพื่อนๆสุดยอด วันนี้ เผ็ดๆจี๊ดจ๊าด ผักก็มีหยังหลายค่ะเพื่อนๆนี่ ผักกระถินค่ะเพื่อนๆกระถินริมรั้วค่ะ เก็บมาใหม่ๆเลยจ้ะเพื่อนๆอยู่ข้างหัวยายบุญรัตน์นี่แหละ <laughs> มาแซ่บเหมือนกัน ใส่ผักกระถินก่อนละเพื่อนๆมีฮอทดอก ดอกกระถิน เนี่ยกำลังออกดอกนะเพื่อนๆยามนี้มันกำลังออกดอก ดอกกระถินยอดกระถินจ้ะเพื่อนๆหูดเลย โอ้ยมื้อนี้ยำมาม่าใส่ตีนไก่ค่ะเพื่อนๆโอ้สุดยอด ผักก็มีหยังหลายดอกกระถินริมรั้วนี่แหละค่ะเพื่อน กระถินริมรั้วค่ะ เล็บมือนาง <laughs> ยำเล็บมือนางใส่หมูยอใส่มาม่า สู้มือบ่ได้หรอกเพื่อนๆใส่มือเลย เฮ็ดเองจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ ทำเองค่ะ <laughs> เล็บมือนาง อันนี้ลูกชิ้นปลาค่ะ ดอกกระถิน มีประโยชน์เป็นสมุนไพรค่ะเพื่อน กระถินริมรั้ว สุดยอด หอมเปรย์ ผักชีฝรั่งค่ะเพื่อนๆ สุดยอดครับ เล็บมือนาง ปวดปวดได้ปะ <laughs> ก๊อบก๊อบก๊อบ กระถินริมรั้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า